สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกันวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากภาพนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งเพื่อให้นักเรียนสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากภาพ โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้นะคะ ข้อที่สองเพื่อให้นักเรียนสามารถแก้ปัญหาได้ ข้อที่สามเพื่อให้นักเรียนสามารถให้เหตุผลได้ และข้อที่สี่ค่ะ เพื่อให้นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ได้ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าโจทย์ปัญหาจะต้องประกอบไปด้วยสองส่วนใช่ไหมคะ ได้แก่ส่วนของสิ่งที่โจทย์บอกกับส่วนของสิ่งที่โจทย์ถามเนาะ ส่วนของสิ่งที่โจทย์ถามก็จะเป็นประโยคคำถามเมื่อถามไปก็ต้องการที่จะได้คำตอบนะคะ ในส่วนของสิ่งที่โจทย์บอกก็คือโจทย์จะบอกเพื่อให้เราทราบถึงจำนวนอะไรบางอย่างนั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนดูภาพนะคะ จากภาพที่หน้าจอตอนนี้เป็นร้านขายตุ๊กตา ก็จะขายตุ๊กตาหลายอย่างเลย ตุ๊กตาหมู สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตุ๊กตากระต่าย ราคา สามร้อยห้าสิบสอง บาท ตุ๊กตาสุนัข ราคา สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท ตุ๊กตานกฮูก ราคา สองร้อยยี่สิบห้า บาท ตุ๊กตาลิง ราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาท ตุ๊กตาหมี ราคา สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ในการแต่งโจทย์ปัญหานะคะ ในการสร้างโจทย์ปัญหาจากรูปภาพนั้น นักเรียนก็จะต้องเลือกเนื้อหาของโจทย์เนี่ยให้มันมีความสอดคล้องกับรูปภาพที่เขากำหนดมาให้ จากรูปภาพเนี่ยเป็นรูปตุ๊กตาหมู ตุ๊กตาลิง ตุ๊กตาต่างๆเนี่ยแล้วก็จะมีราคากำกับไว้ด้วยนะคะ นักเรียนก็ต้องใช้ข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการสร้างโจทย์ปัญหา ไม่ใช่อยู่ดีๆนักเรียนบอกตุ๊กตาสิงโตราคา แปดร้อย บาท มีไหมที่ปรากฏในนี้ ไม่มีนะคะ การแต่งโจทย์ การสร้างโจทย์จากภาพ นักเรียนก็ต้องดูด้วยว่ามันมีภาพอะไรบ้าง ใช้รูปภาพที่มันเกี่ยวข้องนะคะ มาแต่งโจทย์นะ อ่ะ การสร้างโจทย์นะคะ เรามาดูกันว่าเราจะสร้างได้อย่างไร อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องสร้างสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็จะเป็นประโยคที่บอกให้เราทราบถึงจำนวนอะไรบางอย่างใช่ไหมคะ จากโจทย์ที่นักเรียนเรียนมาเนี่ยก็จะมีสิ่งที่โจทย์บอกเนี่ยจะมีจำนวนอยู่กี่จำนวนคะในส่วนนี้ โจทย์จะบอกเรามาสองจำนวนนะคะ ค่ะนอกจากสร้างสิ่งที่โจทย์บอกแล้วนะคะเราก็จะต้องมาสร้างสิ่งที่โจทย์ถามค่ะส่วนของสิ่งที่โจทย์ถามก็จะเป็นประโยคคำถามถามเพื่อต้องการทราบคำตอบถามเพื่อต้องการรู้คำตอบนั่นเองนะคะเราต้องสร้างโจทย์เนี่ยให้ครบทั้งสองส่วนให้มีส่วนของสิ่งที่โจทย์บอกก็จะมีจำนวนสองจำนวนใช่ไหมคะแล้วก็จะมีในส่วนของสิ่งที่โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยเรายังไม่ทราบคำตอบเนาะเราต้องหาคำตอบให้นั่นเอง อ่ะมาดูค่ะ การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกก่อนนะคะคุณครูก็หยิบรูปภาพมาสองรูปภาพจากรูปภาพร้านขายตุ๊กตาเมื่อสักครู่นะคะก็หยิบเอาเฉพาะตุ๊กตาหมีราคาสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทกับตุ๊กตาหมูราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนักเรียนไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตุ๊กตาทุกอย่างมาใช้ในการแต่งโจทย์ปัญหานะคะหยิบมาเฉพาะบางตัวที่เราจะใช้นะคะอ่ะ เราก็มาสร้างสิ่งที่โจทย์บอกก่อนเลยอ่ะเราก็เขียนไปว่าตุ๊กตาหมีราคาสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเห็นไหมคะสอดคล้องกับรูปภาพเลย อีกบรรทัดหนึ่งค่ะตุ๊กตาหมูราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท สอดคล้องกับรูปภาพนะคะอันนี้เราก็ได้แล้วค่ะสิ่งที่โจทย์บอก ต่อไป เมื่อมีเมื่อมีสิ่งที่โจทย์บอกแล้วนะคะเราก็จะต้องสร้างสิ่งที่โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็จะเป็นประโยคคำถามนะคะอ่ะนักเรียนลองมาดูซิว่าเราจะสามารถใส่ประโยคใดจะทำให้ข้อความตรงนี้ค่ะกลายเป็นโจทย์ปัญหาการบวกการบวกก็คือการนำจำนวนไปทำไมกันคะไปรวมกันก็คือต้องนำราคาของตุ๊กตาหมีกับตุ๊กตาหมูเนี่ยมารวมกันนะคะนักเรียนอาจจะแต่งได้ดังนี้ค่ะ ฉันซื้อตุ๊กตาหมีและตุ๊กตาหมูต้องจ่ายเงินกี่บาทอ่านะคะในการหาคำตอบว่าฉันซื้อตุ๊กตาหมีและตุ๊กตาหมูต้องจ่ายเงินกี่บาทเนี่ยเราก็จะต้องเอาราคาทั้งสองตุ๊กตานี้มารวมกันก่อนเนาะและถึงจะรู้ว่าจะต้องจ่ายเงินกี่บาทอันนี้เป็นโจทย์ปัญหาการบวกนั่นเองค่ะ อ่ะเมื่อเราได้โจทย์ปัญหาการบวกแล้วนักเรียนมาดูซิว่ามันจะ เป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกไหมนะคะนักเรียนไล่ดูพร้อมกันเลยการเขียนประโยคสัญลักษณ์เนาะ อ่ะตุ๊กตาหมีราคาสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทตรงนี้ค่ะ ตุ๊กตาหมูราคาสี่ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทตรงนี้นะคะ ฉันซื้อตุ๊กตาหมีและตุ๊กตาหมูซื้อทั้งสองอย่างอะค่ะ ต้องจ่ายเงินกี่บาทก็ต้องเอาราคาทั้งสองตุ๊กตาเนี่ยมาทำไมกันคะ มารวมกันเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมหมายถึงว่าจะต้องจ่ายเงินกี่บาทซึ่งเรายังไม่ทราบ เราก็เลยเขียนเป็นช่องสี่เหลี่ยมไว้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการเขียนประโยคสัญลักษณ์นั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนในข้อที่สี่นี้นะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาเนาะ นักเรียนก็ต้องมาดูว่าโจทย์ปัญหาที่สร้างเนี่ยมันมีความเป็นไปได้หรือไม่ เพราะเหตุใดนะคะ อ่ะ นักเรียนจากโจทย์เมื่อสักครู่นี้นะคะ มันมีความเป็นไปได้นะคะ เพราะอะไร เพราะสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามมีความสอดคล้องกันนะ อ่า และทีนี้นักเรียนอาจจะสงสัยและอะไรบ้างล่ะ ถ้ามันแต่งแล้วมันไม่สอดคล้องกัน อย่างเช่นนักเรียนเขียนสิ่งที่โจทย์ถามมาเป็นตุ๊กตาสองตัวนี้ใช่ไหมคะ อ่า สมมติเป็นตุ๊กตา เอ่อ ตุ๊กตาหมีกับตุ๊กตาหมูใช่ไหมคะ แต่พอในส่วนของสิ่งที่โจทย์ถามนักเรียนไปบอกตุ๊กตากระต่ายอย่างเงี้ยเป็นเงินเท่าไหร่ เห็นไหมคะ ความสอดคล้อง สอดคล้องกันไหมคะ ไม่สอดคล้อง เพราะว่าในส่วนของสิ่งที่โจทย์บอกเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับตุ๊กตากระต่ายเลย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูการสร้างโจทย์ปัญหาการลบบ้างนะคะ จากตุ๊กตาตัวเดิมเลย ตุ๊กตาหมีกับตุ๊กตาหมูนะคะ อ่ะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือตุ๊กตาหมีราคา สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ตุ๊กตาหมูราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทีนี้ค่ะเราจะทำให้มันเป็นโจทย์ปัญหาการลบ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราทราบสิ่งที่โจทย์บอกแล้วนะคะ เราก็ต้องไปสร้างสิ่งที่โจทย์ถาม เราจะต้องถามอย่างไรให้มันเป็นประโยคสัญลักษณ์เป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ ค่ะ การสร้างส่วนที่โจทย์ถามเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถตอบได้ว่าโจทย์ปัญหานั้นนะคะ เป็นโจทย์ปัญหาการลบหรือว่าการบวกนะคะ เราสามารถเอ่อมาเขียนในส่วนของสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยให้สามารถตีความไปได้ว่าโจทย์โจทย์นั้นเป็นโจทย์ปัญหาการบวกหรือการลบนะคะ อ่ะ นักเรียนมาดูนะคะ ทำอย่างไรให้มันเป็นโจทย์การลบ อ่า นักเรียนดูนะคะ คุณครูเติมไปว่าตุ๊กตาหมูราคาแพงกว่าตุ๊กตาหมีกี่บาท อันนี้เติมในส่วนของสิ่งที่โจทย์ถามเนาะทำให้โจทย์ปัญหาข้อนี้กลายเป็นโจทย์ปัญหาการลบไปเลย นักเรียนสังเกตนะว่าโจทย์ปัญหา การบวกและการลบที่เรากำลังทำอยู่นั้นนะมีสิ่งที่โจทย์บอกเหมือนกันเลยแต่แตกต่างกันตรงส่วนของสิ่งที่โจทย์ถาม ส่วนที่โจทย์ถามเนี่ยทำให้การคิดเนี่ยเปลี่ยนไปได้เลย เห็นไหมคะ ประโยคเนี่ยทำให้ วิธีการคิดเปลี่ยนไปเลย อย่างตอนแรกนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยสามารถทำให้โจทย์ปัญหานั้นกลายเป็นโจทย์ปัญหาการบวก เห็นไหมคะ ราคาตุ๊กตาหมีเอาไปรวมกับตุ๊กตาหมูก่อนใช่ไหมคะอ่าแต่อันนี้ข้อนี้เราก็สามารถเปลี่ยนสิ่งที่โจทย์ถามทำให้มันกลายเป็นโจทย์ปัญหาการลบได้ โดยการเอาไปเปรียบเทียบกันซะเลยว่ามันราคาแพงกว่ากันเท่าไหร่นะคะนะแล้วเวลาเขียนนักเรียนก็ต้องดูความ ความเป็นไปได้ด้วย อย่างเช่นนักเรียนจะเปรียบเทียบว่า มันแพงกว่ากันเท่าไหร่นะคะนักเรียนก็ต้องรู้อยู่แล้วตุ๊กตาหมูเนี่ยราคาแพงกว่าเนาะนักเรียนก็เขียนตุ๊กตาหมูราคาแพงกว่าตุ๊กตาหมีกี่บาทไม่ใช่ว่านักเรียนจะไปบอกว่า ตุ๊กตาหมีราคาแพงกว่าตุ๊กตาหมูกี่บาทอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้เพราะว่าตุ๊กตาหมีเนี่ยมันราคาเป็นยังไง น้อยกว่านะคะถ้านักเรียนจะเปลี่ยนเอาตุ๊กตาหมีขึ้นก่อนนักเรียนก็อาจจะแต่งว่าตุ๊กตาหมีราคาถูกกว่าตุ๊กตาหมูกี่บาทอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะเราก็จะได้เป็น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ลบ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมประโยคสัญลักษณ์การลบเนาะเราก็ต้องเอาจำนวนที่มีค่ามากเป็นตัวตั้งนะคะ อ่ะเสร็จแล้วมาดูว่าโจทย์ปัญหาที่สร้างมีความเป็นไปได้หรือไม่เพราะเหตุใดคำตอบก็คือมีความเป็นไปได้เพราะสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามมีความสอดคล้องกันค่ะ อ่านักเรียนมาดูแบบฝึกหัดของเรานะคะในหน้าที่ แปดสิบเก้า กับ เก้าสิบ ค่ะ มาดูหน้า แปดสิบเก้า ก่อนค่ะคำชี้แจงบอกว่าสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากภาพ พร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะดังนั้นข้อนี้เราต้องทำการสร้างโจทย์ปัญหาทั้งการบวกเลยแล้วก็โจทย์ปัญหาการลบจากภาพที่กำหนดแล้วก็ต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ด้วยนะคะ อ่านักเรียนดูนะคะจากรูปภาพ ก็น่าจะเป็นร้านขายดอกไม้เนอะก็จะมีดอกไม้หลายอย่างเลยมีชื่อดอกไม้แล้วก็มีราคาขายของเขาด้วยนะคะนักเรียนก็ อาจจะจำชื่อดอกไม้มาสักสองอย่างนะเอามาแต่งสิ่งที่โจทย์บอก อ่า ไปดูกันค่ะ อ่ะคุณครูก็เลือก เลือกดอกทานตะวันค่ะคุณครูก็เขียนไปเลยดอกทานตะวันช่อละสองร้อยสามสิบบาท ดอกดาวเรืองช่อละหนึ่งร้อยหกสิบบาทก็เอาข้อมูลจากในรูปภาพด้านบนนะคะมาเขียนเลยนะคะจากนั้นตรงนี้ค่ะเขาบอกให้เราสร้างโจทย์ปัญหาการบวกนะคะดังนั้นเราก็ต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ถามให้มันเป็น โจทย์การบวกให้ได้ เราอาจจะแต่งว่าถ้าซื้อดอกทานตะวันและดอกดาวเรืองอย่างละหนึ่งช่อต้องจ่ายเงินกี่บาท นักเรียนเข้าใจไหมคะถ้าเราจะซื้อดอกทานตะวันหนึ่งช่อเนี่ยมันช่อละสองร้อยสามสิบใช่ไหมคะหนึ่งช่อก็สองร้อยสามสิบดอกดาวเรืองอีกหนึ่งช่อก็หนึ่งร้อยหกสิบจะต้องจ่ายเงินกี่บาทเราก็ต้องเอาจำนวนราคาทั้งสองดอกเนี้ยมารวมกันก่อนนะคะอ่าดังนั้นเราก็เขียนประโยชน์สัญลักษณ์ได้คือสองร้อยสามสิบบวกหนึ่งร้อยหกสิบเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ หน้านี้นะคะเราไม่ต้องหาคำตอบเขาให้เราเขียนแค่ โจทย์ปัญหาให้สร้างโจทย์กับเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะไม่ต้องเติมคำตอบเนาะ อ่ะต่อไปนักเรียนมาดูโจทย์ปัญหาการลบค่ะ คุณครูเขียนเหมือนเดิมเลยเขียนสิ่งที่โจทย์บอกเหมือนเดิมก็คือดอกทานตะวันช่อละสองร้อยสามสิบบาทดอกดาวเรืองช่อละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะทีนี้แหละเราก็ต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์ถามเราจะต้องถามยังไงให้มันกลายเป็นโจทย์การลบให้ได้นะคะเพราะด้านล่างนี่เขาให้เราสร้างโจทย์ปัญหาการลบเนาะ นักเรียนอาจจะแต่งว่าดอกทานตะวันราคาแพงกว่าดอกดาวเรืองกี่บาทเห็นไหมคะเป็นการเปรียบเทียบหาค่าความต่างกันว่าดอกทานตะวันเนี่ยมันแพงกว่าดอกดาวเรืองกี่บาทนะคะหรือถ้านักเรียนจะเอาดอกดาวเรืองขึ้นก่อนนะคะนักเรียนก็ต้องเขียนว่าดอกดาวเรืองราคาถูกกว่าดอกทานตะวันกี่บาทเพราะว่าดอกดาวเรืองนะมันแค่หนึ่งร้อยหกสิบเนาะแต่ดอกทานตะวันเนี่ยมันสองร้อยสามสิบนั่นเองนักเรียนก็ต้องดูความสัมพันธ์ดูความเป็นไปได้ด้วยนะคะ อ่าแล้วเราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะสองร้อยสามสิบลบหนึ่งร้อยหกสิบเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะก็เสร็จเรียบร้อย อ่ามาดูในหน้า เก้าสิบ ค่ะ เขาบอกให้สร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากภาพ พร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์อ่ะเขาให้เราสร้างโจทย์ปัญหาแล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ รูปภาพที่เราเห็นก็จะเป็นรูปสวนสัตว์ เขาก็จะบอกสัตว์แต่ละแต่ละชนิดนะคะว่ามีสัตว์กี่ตัวนะ นักเรียนก็จำไปสองชนิดเนาะเพื่อที่จะไปสร้างโจทย์ปัญหานะคะ จำไปว่าชื่อสัตว์อะไรมีกี่ตัว จากนั้นเราจะมาสร้างโจทย์ปัญหาการบวกก่อนเลยนะคะ คุณครูอ่ะ เขียนแบบนี้ก่อนเลย สวนสัตว์แห่งหนึ่งมีช้างห้าสิบสองตัว มียีราฟเจ็ดสิบสี่ตัว นักเรียนก็อาจจะเขียนจำนวนสัตว์เอ่อชนิดสัตว์อย่างอื่นนะคะ สวนสัตว์แห่งหนึ่งมีจระเข้กี่ตัว มีอะไรกี่ตัวก็ว่าไปนะคะ แต่ว่าถ้าต้องให้ตรงตามที่รูปภาพเขาบอกเนาะ อ่ะ ทีนี้ เมื่อเรามีสิ่งที่โจทย์บอกและเราก็ต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ถาม เราจะถามคำถามอย่างไรให้มันเป็นโจทย์ของการบวกจะทำให้จำนวนช้างกับยีราฟมารวมกันได้อ่ะคุณครูก็ถามไปว่าสวนสัตว์แห่งนี้มีช้างและยีราฟรวมกันกี่ตัว เห็นไหมคะ มีช้างและยีราฟรวมกันกี่ตัว ก็คือเอามาทำไมกันนั่นเอง เอามารวมกันนะคะ เราก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ ห้าสิบสองบวกเจ็ดสิบสี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ่ะทีนี้อีกข้อหนึ่งด้านล่างนะคะ ข้อที่สองนักเรียนก็ลองเลือกสัตว์ชนิดอื่นนะคะ มาแต่งประโยคให้มันเป็นประโยคการบวกนะคะ แล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ลงไปดูซิ อ่ะทีนี้นักเรียนมาดูด้านล่างนะคะ มาดูโจทย์ปัญหาการลบบ้าง เราก็ต้องทำการสร้างโจทย์ปัญหาให้เป็นโจทย์ปัญหาการลบเนาะ อ่ะตัวอย่างเลยเราก็จะต้องมีสิ่งที่โจทย์บอกอ่ะคุณครูใช้ ข้อมูลเดิมเลย คือสวนสัตว์แห่งหนึ่งมีช้างห้าสิบสองตัว มียีราฟเจ็ดสิบสี่ตัวอ่ะเรายังขาดส่วนของสิ่งที่โจทย์ถามเนาะ เราก็ต้องถามยังไงก็ได้ให้มันกลายเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบเนาะ คุณครูก็ถามไปว่า สวนสัตว์แห่งนี้มีช้างน้อยกว่ายีราฟกี่ตัวช้างเนี่ยมันมีแค่ห้าสิบสองเนาะ ยีราฟมีเจ็ดสิบสี่ เราก็ถามเลยว่าสวนสัตว์แห่งนี้มีช้างน้อยกว่ายีราฟกี่ตัวนะคะ อ่ะเนี่ยแหละเป็นการเปรียบเทียบหาค่าความต่างกัน ถ้านักเรียนเอายีราฟขึ้นก่อนก็จะต้องถามว่าสวนสัตว์แห่งนี้มียีราฟมากกว่าช้างกี่ตัวนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะ ก็คือ เจ็ดสิบสี่ ลบ ห้าสิบสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ อ่าส่วนข้อที่สองนักเรียนก็ลองแต่งประโยคนะคะ ลองสร้างโจทย์ปัญหาที่เป็นโจทย์ปัญหาการลบขึ้นมาอีกหนึ่งข้อค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การสร้างโจทย์ปัญหาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่เด็กๆอาจจะต้องเขียนเยอะหน่อยนะคะ เพราะโจทย์มันค่อนข้างยาวใช่ไหมคะเด็กๆก็ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานนะคะ เขียนให้เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ